ดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุขสุขคน นะคะในช่วงสายๆเหมือนเดิม วันนี้แดดดีแต่ว่ากับข้างนอกก็มองออกไปก็ มีลมอยู่ ก็ร้อนอยู่นะ เพราะว่ามันเมษามันใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะทุกคน ใกล้จะสงกรานต์แล้วอากาศก็เริ่มร้อน แต่ไอ้เพื่อนรุ่นน้องอยู่โนนแดงโทรมาหลินน้ำเมื่อกี้ว่า อากาศครึ้มๆเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกว่าซั่นฝนเริ่มจะลงแล้วล่ะเพราะว่า หลังสงกรานต์นี่ก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูไถหว่านเนาะ ไถไฮ่ไถนา เริ่มหว่านข้าวหว่านน้ำกันแต่ทุกคน เอ้ยขอให้ฝนฟ้าชลทาน ส่งให้เด้อปีนี้ก็ได้เนาะให้ได้กินข้าวกินน้ำให้ได้ขาย ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกษตรกรก็ได้มีความหวังอยู่กับหยัง ก็กับข้าวกับน้ำกับไร่กับนานั่นล่ะทุกคน ถ้าฝนฟ้าส่งก็ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้เงินได้ทองเนาะ ไปขายข้าวขายน้ำแบ่งกินแบ่งขายประมาณนั้นนะ ญี่ปุ่นก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไป ลุยงานนะคะทุกคนกลับไปลุยงานต่อ เพราะว่าชีวิตของเราก็ โดยกำเนิดบรรพบุรุษของเราเป็นชาวนาเนาะ ญี่ปุ่นก็ ต้อง สานต่อ สานต่อในการเป็นชาวนาของบรรพบุรุษ พูดถึงว่าลูกเบิดพ่อเบิดแม่เนี่ย มีบนนี่เด้ ที่กอบกู้ยืนหยัดการเป็นสืบทอดสายเลือดการเป็นชาวนา ทำได้ทุกอย่าง ลกก้าว่านเข่าสามเข่าสามน้ำเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังสมัยก่อนใส่ ใส่เกี่ยวเองดำเองเนาะโอ้ย ปวดมือนี่ ปวดมือปวดตีนเล็บมือเล็บตีนนี่โห่งเบิดพี่น้องเอ้ยปวดหมหมนมหมน้องเบิดแหละ แต่สมัยนี้มันดี มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย จากการที่ว่า เคยไถเคยดำใส่ควาย ใส่ควายไถต่อมาก็เป็นควายเหล็กก็เป็นรถคูโบต้าแม่นบ่ ต่อมาจากรถคูโบต้าขายทิ้งเบิดมาเป็นรถใหญ่รถไถฟอร์ดสามารถลุยน้ำลุยโคลนได้ เปลี่ยนจากรถ น้อยมาเป็นรถใหญ่ อ่าหลังจากเคยปักดำมันบ่ทันตามกาลเวลาฝนฟ้าเป็นเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเปลี่ยนไป อืมเฝ้าน้ำฟ้าน้ำฝนเฝ้าน้ำกาลเวลาบ่ใส่ดำล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เล่นบักวาน วานเอา ถ้าหว่านแล้วเฮ็ดจั่งใดหว่านแล้วเราก็ต้องลงทุนในการซื้อปุ๋ยแต่ก่อนจะบ่มีการใส่ปุ๋ยนะ อ่าฮอดยามเดือนสามเดือนสี่นี่สิขนฝุ่น ฝุ่นคอกจากขี้งัวขี้ควาย อยู่ในใต้รางบ้านเจ้าของในเล้างัวคอกงัวคอกควายเอาไป เอาไปห้อยยายน้ำไร่น้ำนาเพื่อจะให้มันเป็นปุ๋ย ต่อมาเนี่ยคือไม้แล้ว เคมีอย่างเดียว ปุ๋ยเคมีพี่น้อง เขาก็งามบัดนี้ จากที่บ่เคยได้ ปีละหลายๆตันหลายๆเกวียนก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหลายเท่าทวีคูณ เพราะว่าเทคโนโลยี มีอาหารเสริมแม่นบ่มีปุ๋ยมีหยังใส่ให้มันแต่ก่อนก็เฮ็ดไปตามมีตามเกิดคือว่าล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้มันบ่ใช่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงลงทุนเยอะได้เยอะ การเฮ็ดนานี่ง่ายมาก ไถหว่านมือเดียวใส่ปุ๋ยมือเดียวเกี่ยวมือเดียวอืมนอกจากนั้นเราก็จะมาแบบ ตากอืมตากไว้ถ้ากินไว้ถ้าปลูกส่วนที่บ่ บ่ไว้กินไว้ปลูกก็คือแบ่งขายเป็น ข้าวสดเกี่ยวออกจากนาแล้วเอาไปขายเลย เป็นข้าวเปียกพี่น้องง่ายแห้งเสมอ เอออันนี้คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของคนอีสานเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติก็บ่ว่าจะเป็น เฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดไร่ยางพารา เออสุยางสุแนวนั่นล่ะมันก็ย่อมมีการลงทุนเบิดเด็กน้องการลงทุน ถ้าเขาเฮ็ดไปแล้วฝนฟ้าบ่ดี ประสบปัญหาโน่นนี่นั่นก็ จะเกิดการขาดทุน การขาดทุนเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เป็นหนี้เป็นสินธกส บ่มีเงินต้นไปจ่ายก็ต้องหาเงินดอกไปตัดดอกอืมเพื่อสิบ่ให้ดอกมันหลาย อิหยังประมาณนั้น ก็สิเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ยายบลก็ได้สืบทอดมาจาก <laughs> บรรพบุรุษ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อ่ะบัดนี้ก็สิไปจั่งใดสำหรับมื้อนี้เนาะ ยังบ่ทันคุยกับน้องบัว เมื่อคืนนี่ปลานะ ปลาที่เป็นปลาเผาเอามากินน่ะกินหมดนิดเดียว ก็คือเจ็บใส่ถุงใส่กล่อง กลับขึ้นไปไว้ให้น้องบัว พอดีน้องบัวมา เพิ่นกินมาจากบ้านแม่ยอดแล้วทั้งบ้านทั้งเขาแล้วเอาใส่ตู้ไว้เดี๋ยว อ่าวีบ ให้น้องบัวตื่นก่อน วีบปลากินนู่นนี่นั่นแล้วก็จะไปจังไดก็ช่วงบ่ายๆก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงบัดนี้พี่น้อง แต่ละมื้ออยู่บ่ก็ต้องมีบ่อนไป ต้องมีบ่อนไป เออหรือสิไปย่างห้างหาซื้อของใช้บ่จัก ไปซื้อพวก คอลลาเจนอาหารเสริมให้พี่น้องที่บนเสียมากินเสริมเสริมสร้างเซลล์แล้วก็ ป้องกันนี่เนี่ยอ่าให้มันผมบ่ร่วงนี่นะมันจะมีคอลลาเจนตัวหนึ่งที่ว่า กินแล้วเสริมสร้างพวก เซลล์ ผิวกระดูก อ่าเล็บพวกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแข็งแรงนั่นสินะ มันมีอยู่ นั่นล่ะจะจะไปหาเบิ่ง ในร้าน ถ้าเราสั่งนำ TikTok หรือว่าสั่งในเพจในหยังบางเทื่อมันจะโดนของก๊อป น้องบัวว่าไปซื้อในในร้านดีกว่า อย่างพวก แชมพูแชมพูหรือว่าของใส่บางอย่างอะไปเอาที่ร้านวสันต์ ร้านวสันต์ในห้างมี สำหรับฝอได้เป็นยังไงบ่นี่สิไปต่ออยู่บ่วะติ คบกันเป็นเพื่อนล่ะพี่น้องก็คบกันเป็นเพื่อนกัน คือฝรั่งเขามาเที่ยวเขามาอาบแดดเขามาจังสี่แม่นบ่ คือกินอาหารเช้าเสร็จหรือว่าพักผ่อน พอประมาณแล้วจังสี่เขาก็จะออกทะเลใช่ไหมกลางเว้นจะออกทะเล ก็คือไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็นอนอาบแดด ชอบผิวดำชอบเติมวิตามิน จากแสงแดดพอกลับไปบ้านเขามันบ่ใครมีแสงแดดใช่ไหมเขาก็จะโหยหาตรงนี้ แล้วซึ่งเขาเป็นคนเอเชียเป็นคนไทยนี่ วิตามินมันล้นล่ะนั่นไอไอวิตามินหยังอ่ะ อ่ะมันล้นแล้วในในในโตเขาเนี่ย บ่ต้องการแล้ว มันดำในบน ในบนน่ะให้ว่า ผิวน่ะดำหมดแล้วพี่น้อง บ่อยากดำไปกว่านี้แต่มันก็อยู่แล้วล่ะอยู่โตแล้วคิดว่าอยู่โตแล้วดำซ้ำนี่ล่ะ ดำซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าคันเฮาบ่ออกแดดเฮาก็สิขาวไปเรื่อยๆขาวขึ้น แต่ว่าคันออกแดดก็คือจบ ดำดำดำสุดดำแล้วมันก็จะอยู่โต ดำดีสีไม่ตก เฮาก็บ่อยากไปออกแดดดูแม่นบ่แต่ว่าก็ ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาสิไปช่วงเวลาเย็นๆช่วงเวลาแดดอ่อนๆแล้วจังซี่นะแต่ยามมื้อเช้านี่คือตื่นบ่ทันดอกอันอันแสงแดดยามมื้อเช้าถึงมันเป็นซึ่งมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเนี่ยบ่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 ใครตื่นทันหรอกค่ะมันอยู่บ้านนอกเฮาแม่น นะคะถ้ามันอยู่บ้านนอกเฮาสิแม่นถ้ายายบนกลับไปบ้านนี่ยายบนจะจะไปวอร์มร่างกายอยู่ก็คือ เช้ามาจะไปวิ่ง ยายบนสิตั้ง ยายบนสิตั้งปฏิภาณในตัวไว้ปะ กลับไปไปต้องไปฟิตเฟิร์มหุ่นร่างกายเออแล้วก็มี มีคอมเมนต์มาเนาะ มีคอมเมนต์หลากหลายเกี่ยวกับการแนะนำหรือว่าออกความคิดเห็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวของยายบุญเนาะ บางคนก็ว่า ยายบุญบ่เหมาะกับการที่ ไม่เหมาะกับการที่จะเอาผัวฝรั่งหรอกยายเอ้ยเพราะว่าร่างกายยายอ่ะมันไม่สมบูรณ์ ยายทนหนาวบ่ได้ เออไปกะ มีปัญหา อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านเฮ็ดของขายอยู่หมอหมอแม่แม่บ้านเฮาดีกว่าบ่ อันนี้ก็คือความหวังดีเนาะแต่ว่าที่ยายอยากได้ที่ยายอยากมีแฟนต่างชาติน่ะ มันไปไม่ได้เพราะว่า ยายร่างกายไม่ดีแพ้อากาศนู่นนี่นั่นเนาะมันเป็นอันไอ้มันแอนทรมานต่อร่างกายอหย่างสินะ ยายก็เข้าใจอยู่ดอก แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นคนที่มันมันโดนมันใช่จริงๆอ่ะถ้าเป็นเนื้อคู่อ่ะนะ ก็เขาอาจจะยังมาอยู่กับเรา โดยถาวรไม่ได้แต่ก็อ่ะมาได้ สามเดือนหกเดือนอย่างสิมาอยู่ไทย แล้วก็ถ้าให้ยายบนไปนานๆปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองปีครั้งหนึ่งไปช่วง summer สักสองเดือนสามเดือนโอเคยายบนไปได้อยู่นะคะช่วง summer ช่วงสปริงช่วงหน้าร้อนเนาะ แต่ว่าขั้นหนาหนาวให้บนกับมาอยู่บ้านเฮาจังเสียเออเขาก็สามารถ หนีหนาวมาพักอยู่เมืองไทยได้จะมาเช่าบ้านอยู่หรือจะ อีหยังก็แล้วแต่อันนั้นนะคือยายบนสรรหาตรงนี้นะคะ ใฝ่ฝันหรือว่าสรรหาหรือว่าฝัน อยากได้แบบนี้ก็เลยลองไปเรื่อยๆลองเบิ่งจังสีนะเผื่อวันใดวันหนึ่งบุญพาวาสนามี เออเทวดาทรงแบบนี้มาให้ยายบนน่ะเด้เนาะแม่นบ่แต่ถ้าเฮาบ่ บ่ดิ้นรนบ่หาเลย เฮ็ดแต่น้ำพริกนอนอยู่แตะบ้านเฮ็ดแต่นา ความหวังหรือว่าความฝันหรือว่าสิ่งที่เราหาจะมามันจะแล่นเข้ามาหาเฮาบ่พี่น้องมันคงไม่วิ่งเข้ามาหาเรานะแต่ว่าถ้าเรามีความฝันมีความโหยหามีความแสวงหามีความพยายาม ถ้าบุญพาวาสนามีบุญวาสนามีนะอาจจะเจอจังสี่นะแต่เราก็ไม่ได้หวังแบบเต็มร้อยแต่เราก็ไม่ได้หวังว่ากูต้องได้กูต้องได้ถ้าบ่ได้มันจะจะเฮ็ดให้เฮาแบบผิดหวังหรือเสียใจเฮาจะไปหวังขนาดนั้นนะแต่ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างสี่แหม นั่นล่ะ ได้บุญก็เลยก็เลยลองคบลองหาลองแชทลองหยังเบิงจังสี่แหม ก็บ่ได้ก็บ่ได้คิดว่า ตัวเองจะต้องได้และก็จะต้องไปอยู่เมืองนอกทั้งที่รู้ว่าตัวเองอ่ะไปอยู่ไม่ได้มันมันไม่ใช่แบบนั้นมันก็บ่ได้แม่นแบบนั้น ก็คือเฮาอยากลอง อันนั้นเบิง ลองหาเบิงเพื่อมันได้อย่างสี่นะ ถ้ามันไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไร ถ้ามันหมดเวลาถ้าเราแก่จนแบบโอ้ยแก่กายแกงแล้วล่ะอย่าหาถอยนั่นทอหกสิบเจ็ดสิบไปแล้วโอเค รอวันตายแม่นบอกทุกคนว่า แต่แต่ทุกคนอ่ะก็สามารถว่า เออเราจะ มีความฝันหรือว่ามีความพยายามที่จะ หาเผื่อสักวัน เผื่อสักวันมันเป็นจริงได้อย่างสินะ เราก็อาจจะเจอหรือว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างสิแม่ เออกับบางคนก็ว่า ยายเบิดวาสนาแล้วล่ะยายบ่ได้อีกดอก ได้ซ้ำได้เลี้ยวนั่นล่ะว่าสั่นว่า เอา เจ้าคือสิฮู้ยายบนว่าเจ้าคือสิฮู้อัน วาสนาหรือว่าอัน ชะตาหรือว่าอนาคตของคนอื่นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ นี่เราเลยว่าก็เป็นความคิดส่วนตัวดอกว่าอย่าคิดหยังหลายเพิ่นเพิ่นว่า อืมก็มีหลายๆ ก็มีหลายๆคนหลายๆ ความคิดนั่นล่ะ มีหลายๆคนหลายๆความคิดนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะก็ เราเป็นที่ตั้ง เราเป็นที่ตั้ง เราอยากทำอะไรเราอยากพูดอะไรหรือว่าเราอยาก จะสรรหาอะไรเราก็เลือกสรรหาเองนั่นแหละคนอื่นบ่สามารถจะมา สรรหาหรือว่ามาเฮ็ดให้เฮาได้ดอกแม่นบ่ทุกคนว่า เราต้องเฮ็ดเองสรรหาเองนั่นแหละ เออ บางคนก็ว่า ยาย ยายโอเคยายเลี้ยงตัวเองได้อยู่รอด เลี้ยงตัวเองอยู่รอด ไม่ต้องไปพึ่งใคร มีไร่มีนามีบ้านอยู่มีข้าวกินมีอาชีพทำมี ยูทูบ เฮ็ดมี เฮ็ดของเสริมของขาย ยายบ่จำเป็นดอกสิไปหาผัวบ่ต้องหาก็อยู่ได้ มันก็แม่นอยู่แต่ว่าคนเฮาอะบั้นปลายชีวิตเฮาก็อยาก มีผู้ที่อยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันกินเที่ยว ให้กำลังใจกันจั่งซี้นะ บ่ได้โหยหาเรื่องเพศเรื่องเซ็กเรื่องหยังดอก มันก็มีหลายๆ ความคิดหลายๆคนคนที่ คนที่ได้แล้วไปเจอที่ไม่ดีก็อยากจะออก ก็เลยบอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้ามันก็แม่น แต่ที่คนเพิ่นวาสนาดีไปเจอดี เพิ่นก็ได้ชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขจังซี่นะมันก็ดีใจนำ ไอ้พวกกะ เออไปเล่นในอัน ไปเล่นในกลุ่ม หาคู่ต่างชาติแม่นบ่ยายบนเข้าไปหลายๆกลุ่ม เออยายบนสิเว้าสู่ฟังยายบนก็จุดไต้ตำตัว จุดไต่ตำตัวเนาะโอ้ยยายบนก็จักแม่นเว็บอีใดอันใดแน่ดอกยายบนเข้าไปกดอัน ไปเข้ากลุ่มสมาชิกเนี่ย บัดนี้ มีเจ้าของกลุ่ม เจ้าของผู้ดูแลกลุ่มเป็นผู้ชายเด้อืมเราซื้อบ่เราซื้อเรน ซื้อเรน อัน เพิ่นทักมาเพิ่นทักเพิ่นทักเข้ามา อ่า welcome welcome อีหยังเนาะเพิ่นว่ายายบุญกับกดแปลกดแปลกดแปลก็อ่าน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  ก็เว้าไปเว้าไปก็พิมพ์ไปพิมพ์ไป ยายบุญก็เลยว่าอันฉันกลัวอย่างเดียวที่ฉันเข้ากลุ่มฉันกลัวอยู่อย่างเดียวฉันกลัวฉันคุยกับสแกมเมอร์ บัดนี้อันเราเลยว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกคุณไม่ต้องกลัวผมหรอกผมจะเป็นสแกมเมอร์ได้ยังไงวะท่านว่า ผมเป็นคนดูแลกลุ่มว่าท่าน ผมเป็นคนดูแลกลุ่มที่คุณเข้ามาว่าซั่นว่า ผมเห็นคุณ ผมเห็นคุณดูน่ารัก ผมก็เลยอยากคุยด้วยว่าซั่น โอ้ยเบิ่งกันแล้วว่า อัน ใช่เหรอยายบนว่า ใช่เหรอ ก็ยังว่ามั่นใจอีกนะ ใช่เหรอว่าซั่นใช่สิ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณ call มาหาผมสิว่าซั่นว่า บัดนี้อันยายบอกว่าโอเค อย่างนั้นคุณ call มาหาฉันว่าซั่นว่า you call see me โอเค you call see me ว่าซั่นเราก็เลยโอเค ฉันจะโทรเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่า โทรมาพี่น้องเอ้ย จุดใต้ตำตัวงอกระบอกดีดีบัดนี้มึงก็เลยว่า อันฉันขอโทษเด้อฉันก็เว้าอังกฤษได้ a little bit I talk I talk English a little bit ฉันบ่ได้ฉันก็บ่ได้เรียนดอกละแล้วก็เลยว่าโอเคบ่เป็นหยังเพิ่นว่า อันบ่เป็นหยังเพิ่นว่า แต่ฉันก็คุยกับคุณรู้เรื่องนะว่าซั่นเพิ่นก็คุยไปถามนั่นถามนี่ไปเนาะเพิ่นก็ถามนั่นถามนี่ไปว่าคุณ enjoy แม่นบ่คุณเพลิดเพลินแม่นบ่ที่คุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้คุณบ่ต้องย้าน คุณบ่ต้องย้านว่าคุณจะโดนสแกมเมอร์ คุณต้องใส่สติ เวลาคุณคุยแกแนะนำอย่างดีเลยเด้ ถามมาเป็นคนแบบใดอ่าเราเป็นคนผิว ประมาณปานกลางเด้อผิวน่ะดำปานกลางอยู่อีหยังวะ เอาประเทศอีหยังเนาะ ไม่ใช่ดำแบบนิโกเด้พี่น้องว่ามันดำแบบนิโกว่ามันดำแบบพวกอ่า อ่าในซีเรียพวกนั้นนี่บ่ใช่แบบนั้น จะดำดำผิวดำแบบกึ่งกลางไหม แล้วว่าดีดีเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเกย์เป็นเกย์เป็นผู้ดูแลกลุ่มที่ตั้งกลุ่มมันหาคู่ต่างชาติเนี่ยขึ้นก็คุยนำกันโดนแบบนี้แล้วว่า อันฉันมีเวลา อืมฉันยังบ่เข้านอนอยู่มีเวลาคุยกับฉันบ่ล่ะเพิ่นถามมาเนาะเพิ่นก็ถามอยู่บ่เนาะว่า คุณมีเวลาคุยกับฉันบ่ล่ะ ก็เลยว่า อ่า ฉันก็คุยได้นิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปทำธุระส่วนตัวไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำเดี๋ยวฉันจะเฮ็ดอาหารเช้าฉันจะกินอาหารเช้าเพิ่นเลยว่าอ่า เพิ่นก็เลยถามว่าตอนนี้เมืองไทยจักโมงว่าซั่นเฮ้ยผมก็เลยว่าตอนนี้กำลังอ่าใกล้ๆสิแปดโมงเช้าอ่าแล้วก็เลยว่าอ๋ออยู่นี่กำลังสิอยู่นี่สองทุ่มเพิ่นว่า อ่า ฉันมีเวลาคุย แต่ว่าอยู่บ่มีเวลาคุยติก็แล้วบ่ฉันคุยได้นิดหน่อยเดี๋ยวฉันก็ต้องขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวอีหยังประมาณนี้เอ็มก็บอกไปว่าโอเค อ่าแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวมีเวลาเฮาคุยกันอีก ฉันฉัน I like you นะเพิ่นว่า I like you นะอ่า you talk เพลิดเพลินอ่า I talk with you I enjoy เพิ่นว่าฉันฉันบอกคุณฉันเพลิดเพลินเพิ่นว่า ฉันดูแลเพิ่นน่ะเป็นคนดูแลกลุ่มพ่อใหญ่อันเนี้ยอายุยังบ่ทันหลายเด้ ประมาณสี่สิบต้นต้นสี่สิบกว่านี่แหละยังบ่ห้าสิบ มี Messenger เฉยเข้ามาอัน ติงเข้ามาทาง Messenger มันก็ขึ้นอยู่ดอกว่าผู้ดูแลกลุ่ม <laughs> เยอะเบิ่งก็ได้บัดนี้บักหนึ่งอันอยู่อ่ากรีซประเทศกรีซ อายุห้าสิบสองปีทักเข้ามา ทักเข้ามาทำความรู้จักกับยายบลมาทักเข้ามายายบลก็เลยอ่า อัน Nice to meet you Hello welcome I to I come from Thailand Nice to meet you อ่า welcome to Thailand เขาก็บอกโอเค ทักเข้ามาบัดนี้ทักเข้ามา เออฉันเห็นฉันเห็นอ่ารูปอยู่น่าฮัก อ่าคุณอายุเท่าใดผม ห้าสิบสองเด้อ อันฉันอยู่ประเทศ กรีซว่าซั่นอยู่ประเทศกรีซอยู่เมืองอีหยังแล้วเพิ่นก็แนะนำตัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็ ยายบลก็เลยว่ายายบลก็ถามว่าอยู่บ่แม่นสแกมเมอร์แม่นบ่อิหยังสินะแล้วว่าบ่ฉันบ่ได้เป็นสแกมเมอร์ อ่า you สามารถ call หาฉันได้ว่าซั่นก็เลยว่าโอเคคันซั่น you call มาแล้วก็โทรมาเลยเด้ว่าอย่างนี้ก็โทรมาก็เลยถามว่า you เฮ็ดอาชีพหยังเลยว่าเราเราว่ามันเรามีร้านอ่า เฮ็ดเบเกอรี่คือหยังนี่ล่ะสองสองร้านเพิ่นว่า อายุห้าสิบสองปี อ่าบ่มีเมีย เคยมาเมืองไทยเพิ่นว่าฉันเคยมาเมืองไทยฉันรู้จักส้มตำไทย เออฉันรู้จักอาหารไทยเพิ่นว่า อัน ก็เลยว่าคุณต้องการหยังฉันต้องการเพื่อนฉันต้องการคู่อีหยังประมาณนี้ก็เว้าไปเดี๋ยวบุกก็เลยว่าโอ้ อ่าฉันเห็น ผู้ชายที่อยู่อ่า ชาวต่างชาติที่อยู่ในกลุ่มหาคู่น่ะชอบขายฝันให้ผู้หญิงไทยไปวันๆนั้นไม่ใช่ผมเอ้า ฉันจะสามารถรู้ได้ยังไงเถียงกันได้ปะเนี่ยยังมันกับแก้กับสูเถียงกันแบบ ไปกันไปทอกกันไปทอกกันมาตอบ กันไปตอบกันมาแล้วว่าอ่ะถ้า you ว่าเราเลยว่าถ้า you ไม่เชื่อใจมั่นใจ ว่าคุณคุยกับคนจริงใจแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เจอคนจริงใจ <laughs> แล้วว่าให้ยายบนนะแล้วเมื่อไหร่ you จะได้เจอคนจริงใจพะนะ เออ you มู you มัวแต่ไม่เชื่อใจ ฉันคุยกับคุณฉันก็จริงใจแต่คุณก็บอกว่าฉันไม่จริงใจ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเจอคนที่จริงใจเมื่อคุณไม่เปิดใจแล้วพอเราไปของเราเดี๋ยวบัดนี้เอาตายเร็วกู เอาไปเอามายายบนก็เลยว่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะคุยกันไหมยายบนว่า วันนี้เราก็เลยว่าคุณไม่ชอบผมเหรอวะสัน ก็เลยว่าการชอบอะ คำว่าชอบหรือคำว่ารักมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คุณกับฉันต้อง เรียนรู้กันไปก่อน ก็เลยวางสิ ไม่เป็นไรเพิ่นว่า อ่า ผมรอได้เพิ่นว่าวันนี้ผมก็เลยว่าคุณมีแผนจะมาไทยไหม อีกสองเดือนผมจะไปที่ไทยเพิ่นว่าเลยถามว่าเคยมาไทยบ่อยบ่เพิ่นเลยว่าผมเคยไปว่าซั่นผมเคยไปก็เลยถามว่าคุณนั่นเคยมีผู้หญิงไทยบ่ บ่เคยมีเพิ่นว่าบ่เคยมีแต่ไปเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นพี่น้องเอ้ยไปแต่โปรไฟล์ผู้หญิงไทยเต็มอาหยะอยู่ อืม ยายบลก็เลยเศร้าคุยน้ำเศร้าคุยน้ำมันยังทักน้ำกลนปองแปงปองแปงมาอยู่อยู่กรีซ ยายบลก็เคยมีนะอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศกรีซแล้วก็อยู่ไซปรัส อยู่ไซปรัสอยู่กรีซอยู่อย่างเนี่ย เคยมี มี เอฟ ซี อยู่ เขาบอกว่ายายฉันอยู่ประเทศนี้ฉันอยู่เมืองนี้เมืองนี้เด้อนะ เคยได้ยินกรีซ ประเทศกรีซจะมันอยู่วันใดบุ มันอยู่โซนใดของขั้วโลกบุ เดี๋ยวบนสิฮู้จักแต่จะโซน ยุโรปเนาะ บ่ฮู้จักโซนไปทางพุ่น จักมันอยู่แถวใดจักมันอยู่ไส เฮ้ยบอกมาล้ำจามจ้าไปนะพี่น้อง เออ มีคำถามมีน้องคนหนึ่งถามมายายพ่อใหญ่พ่อไปยังไงหนูตกข่าวว่าซั่นหนูบ่ได้เบิ่ง พ่อใหญ่พ่อกลับประเทศแล้วกลับฮอดบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ถามข่าวแล้วอยู่ว่าแล้วฮอดบ้านเรียบร้อยปลอดภัยดีบ่แล้วแบบโอเคปลอดภัยดี ก็คุยกันแน่นิดหน่อยยามมื้อเช้าก็ถามข่าวถามข่าวกันสบายดีบ่นู่นนี่นั่นแค่นั้นล่ะก็บ่ได้อิหยังมากมายดอก เราก็ถามว่าโอเค จังซั่นจังซี่แค่นั้นก็บ่ได้มีอิหยังมากมายคำว่าเพื่อนก็แค่นั้นล่ะพี่น้องบ่ได้คุยอิหยังหลายดอก ตื่นขึ้นมาก็ say hello good morning กัน How are you today อืม Where you going today ไปซั่นแหล้วมื้อนี้อยู่สิไปไสมื้อนี้อยู่เฮ็ดหยังไปซั่นแหล้วแค่นั้นมีหยังดอก ถามกันก็ได้ณตอนนี้ยายบุญก็ยัง เป็นจอกเลื่อยเปื่อยอยู่ยังบ่ทันมีจุดหมายดอกพี่น้องยังบ่มีหลักเกาะ <laughs> ยังบ่มีหลักเกาะยังหลักไปเรื่อยๆอยู่ ลากไปเรื่อยๆไม้เลื้อยไปอย่างนี้แหละทุกคนเอาสำนันล่ะบ๊ายบาย